วันนี้มาซ่อมอาการพัดลมไม่มีแรงหมุนนะครับนี่เปิดเบอร์หนึ่งแล้วไม่อยากจะหมุนเลยอ่ะ หมดแรงนะครับ เบอร์สองก็จะเบาๆหน่อย มันไม่แรงเต็มที่ของมันนะครับวันนี้จะพามาตรวจเช็คซ่อมดูนะครับ นี่เบอร์สามก็จะดีขึ้นมาหน่อยครับแต่ก็ยังไม่แรงอันดับแรกจะมาถอดฝาครอบด้านหลังออกนะครับก็ถอดออกให้หมดนะครับสำหรับตัวครอบด้านหลัง ผมจะมาดู capacitor ตัวนี้นะครับ มาดูค่าของมันจะเสื่อมหรือเปล่า ตัวนี้ หนึ่งจุดห้า ไมโครนะครับค่าของมันนี่ดูตรงนี้นะครับ ตัดออกเลยครับตัดออกมาวัดครับ ใช้มิเตอร์วัดนะครับปรับไปที่ย่านวัด capacitor วัดได้ ศูนย์จุดหก นะครับนี่ค่ามันเสื่อมลงนะครับ ปกติมันต้อง หนึ่งจุดห้า อันนี้เป็นตัวใหม่นะครับนี่วัดตัวใหม่ดูได้ หนึ่งจุดห้า นะครับอันนี้ค่าปกติของมัน สรุป capacitor เสื่อมนะครับนี่เปลี่ยนเข้าไปแล้วตัวใหม่ มาทดสอบเปิดดูนะครับ นี่ออกตัวได้แรงปกติแล้วนะครับ capacitor เสื่อมนะครับเป็นอีกหนึ่งปัจจัยทำให้พัดลมหมุนช้านะครับซึ่งมันก็มีหลายปัจจัยนะครับบางทีบูชติดแกนสึกนะครับก็มีผลเช่นกันนะครับ